สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กิ่งมีรถเก๋งสวยๆนะคะ แนวสปอร์ตมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัว Honda Civic FC นะคะ 1.8 EL รุ่นตัวท็อปนั่นเองนะคะ เป็นรถปี 2017 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 719,000 บาทนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหารถสวยๆ ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ ในยุคนี้นะคะต้อง Honda Civic แล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่นะคะตัวไฟหน้าของเขาไฟแท้ไฟเดิมเลยนะคะ เป็นไฟหลอดโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวไฟต่างๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกให้นะคะ กระจังด้านหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆนะคะ ตัดสีดำแดง ดีไซน์ออกมาได้สวยหรูดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ไฟคู่หน้าของเขาเป็นไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ไฟเลี้ยวตรงแก้มด้านข้างนะคะ มีติดมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นล้อแม็กนะคะ อัลลอย two-tone สีดำเทาให้แบบนี้นะคะ ตรงรุ่นเลยมาพร้อมกับตัวยางมิชลินให้นะคะ ขอบ 16 นะคะ จะบอกว่าได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ ภายในซุ้มล้อนะคะ โครงสร้างเดิมๆสวยงามเลยนะคะ โช้คไม่มีล้มไม่มีเอียงนะคะ สวยงามนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้นะคะ รถสีแดง สีแท้สีเดิมเลยนะคะ ลูกค้าเหลี่ยมสันของตัวบอดี้รถต่างๆนะคะ ความเว้าความโค้งยังคุณภาพสวยงามเลยนะคะ ตรงกระจกนะคะเขาตกแต่งมาด้วยโครเมียมให้นะคะ ด้ามจับโครเมียมเช่นเดียวกัน สวยงามขนาดไหนดูกันได้เลยนะคะ ถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ตัวแม็กนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ โครงสร้างสวยๆเลยเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไฟด้านหลังของเขานะคะ ดีไซน์ออกมาเป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เหลี่ยมสันต่างๆยังคงชัดเจนนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักไม่มีการชนมานะคะ โครงสร้างสวยๆเลยนะคะ มือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ ใช้งานถนอมมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าของคนเดิมคันนี้นะคะ สีแดงสายสปอร์ตนะคะ ต้องไม่พลาดนะคะ กระจกนะคะเป็นบานแท้บานเดิมนะคะ แต่แสงค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ ลูกค้าก็จะมองไม่เห็นตัว serial นะคะ นี่นะคะโลโก้ของกระจกต่างๆนะคะ แสงค่อนข้างจะเยอะนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เน้นโครงสร้างการันตีเรื่องโครงสร้างนะคะ รถเดิมๆเลย นะคะ เดี๋ยวมาชมภายในกันนะคะ ด้านในจะมาเป็นโทนสีดำให้นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเป็นหนังสีดำนะคะ คอนโซลสีดำสวยๆ มาพร้อมระบบ push start ให้นะคะ รุ่นนี้จะบอกว่าระบบ safety ค่อนข้างดีเลยนะคะ แอร์แบ็กมีให้หลายจุดเลย นะคะ จอ touch screen นะคะ ระบบแอร์เป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะคะ EL เครื่องยนต์ 1,800 นะคะ เดี๋ยวถ่ายหน้าปัดให้ดู นี่เลยนะคะ ไมล์ใช้งานไปเพียงแค่ 80,226 กิโลเท่านั้นเองนะคะ รถปี 17 นะคะ ใช้งาน 80,000 ก็ถือว่าใช้งานไม่ได้เยอะมากนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำ รูปทรงดีไซน์แนวสปอร์ตเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับให้ นะคะ มาดูตรงโครงสร้างกันนะคะ ตัวเชื่อมระหว่างตัวรถและประตูนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับของหัวน็อตเลยนะคะ น็อตแท้น็อตเดิม เหลี่ยมสันชัดคมเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวไล่กันให้เห็นกันจุดๆนะคะ รอย mark รอย QC ต่างๆ ก็ยังคงอยู่นะคะ รถของเราเน้นเรื่องโครงสร้างให้อย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่ได้รถจากเราไปอุ่นใจอย่างแน่นอนนะคะ รถไม่มีตัดแต่งตัดต่อมาแต่อย่างใดเลยนะคะ โครงสร้างทุกมุมทุกจุดยังคงเดิมๆนะคะ โครงสร้าง เดิมจากทางโรงงานเลย นะคะ มาต่อที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สวยงามนะคะ โครงสร้างเช่นเดียวกันนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ เหลี่ยมสันชัดคมเลยนะคะสำหรับตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขัน รอย mark รอย QC ต่างๆ ก็ยังคงเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ มีติดอยู่ นะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ ภายในค่อนข้างกว้างเลยนะคะ รุ่นนี้เขาดีไซน์ออกมาได้สวยหรูดูแพงมากๆเลย มาพร้อมกับตัวสีแดงนะคะ เป็นสีหายากนะคะ นี่ลูกค้าที่ได้รถจากเราไปนะคะ เหลือเงินกลับบ้านอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเทียบกับป้ายแดงแล้วนะคะ ป้ายแดงราคาอยู่ประมาณล้านกว่านะคะ แต่คันนี้โครงสร้างคุณภาพเหมือนป้ายแดงเลย ตรงฝาท้ายของเขาก็สามารถเปิดจากรีโมทได้เลยนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆ โครงสร้างโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างกันเลยทีเดียว เก็บของสัมภาระได้อย่างเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ฝาท้ายไม่มีการเปลี่ยนการถอดมานะคะ เดิมแท้จากทางโรงงานทุกมุมทุกจุดเลยนะคะ สีไม่มีถลอกนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยแตกรอยร้าวเลย นี่เลยนะคะ โครงสร้างสวยๆเลยนะคะ รถของเราเป็นรถใช้งานมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวถาดรองให้นะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระนะคะ นี่ก็จะเป็นช่องเก็บอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงต่างๆ ยางอะไหล่ก็ยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ ครบจบเลยนะคะสำหรับคันนี้ว่าไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆ รูปทรง การดีไซน์ของตัวรถนะคะ เขาโดดเด่นมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ รอยมาร์กรอย QC นะคะ แต้มอยู่ทุกจุดเม็ดอาร์คต่างๆ เรียงกันกลมสวยเลย นะคะ คันนี้เขาจะติดกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย นะคะ สวยๆ ฟังก์ชันครบจัดเต็มเลยนะคะ ราคาเพียง 710,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่ใช้งาน 80,000 กิโลนะคะ รถปี 17 นะคะ เครื่องยนต์ 1,800 นะคะ เดี๋ยวพามาชม ห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงรถสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค นี่นะคะ พามาชมตรงโครงสร้างนะคะ ภายในห้องเครื่องต่างๆนะคะ ดูใหม่ดูสวยอยู่เลยนะคะ สีแท้สีเดิมนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะ สีแดงสดแบบนี้นะคะ ห้องเครื่อง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตต่างๆ ป้ายสติกเกอร์ต่างๆที่ติดมาจากตัวรถนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่าโครงสร้างของรถที่เราเอามา ตั้งขายให้กับลูกค้านะคะ โครงสร้างนี่เดิมๆเลยนะคะ สวยงามนะคะ หัวน็อตต่างๆ รอยเชื่อมต่างๆนะคะ ไม่มีชำรุดนะคะ ไม่มีผิดรูปเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวหม้อแบตต่างๆนะคะ อันนี้หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเช่นเดียวกันนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ สังเกตได้จากหัวน็อตนะคะว่าไม่มีการขันมานะคะ นี่เลยนะคะ ภายในห้องเครื่องก็ไม่มีรอยรั่วซึมหรือการไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆนะคะ สวยงามเลยนะคะสำหรับคันนี้ โอเค ก็ได้พาชมในส่วนของตัวรถกันแล้วนะคะ ภายในแล้วก็ห้องเครื่องนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะกำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ สายสปอร์ตนะคะ ต้องไม่พลาด Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2017 คันนี้นะคะ ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์ 0820726152 นะคะ ติดต่อได้ที่เซลล์กิ่งเพชรยนต์เลยนะคะ ช่องทางการติดต่ออื่นๆ กิ่งจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปในการทำคลิปของกิ่งนะคะว่า รุ่นถัดไปกิ่งจะนำไปรีวิวรถคันไหนนะคะ สำหรับวันนี้กิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ